ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับน้องเพลงบนเวทีทุกคนคะเกิดอะไรขึ้นทำไมชาวเน็ตนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำเข้าไปคอมเมนต์ถล่มทลายเพจน้องเพลงพิมพ์ลดาแฟนเพจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะอะยังไงเดี๋ยวสาวไอจะมาเล่าให้ฟังค่ะสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะน้องเพลงพิมพ์ลดาได้ไปทำการแสดงและได้หยิบเอาเพลงดังอย่างเพลงฮอยฮักวันแห่เทียน ซึ่งเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องเพลงพิมพ์ลดา และเพลงนี้บอกเลยว่า เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำหรือว่าแฟนเพลงให้การตอบรับเพลงนี้เป็นอย่างมาก เพราะปล่อยมาเพียงไม่กี่วันตอนนี้คือ หก วันแล้ว เข้า ห้าแสน วิวแล้วค่ะ ตอนนี้หลังบ้านประมาณ ห้าแสน วิวนะ แต่ถ้าหน้าช่อง Official ช่อง YouTube ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น และติดหนึ่งในมาแรง สิบเจ็ด มาแรงนะคะ สิบเจ็ด เพลงมาแรง แต่ประมาณ สองสาม วันแรกที่ปล่อยออกมาเนี่ยคือเพลงนี้ วันแรกก็ได้แสนและติดหนึ่งในเก้าเพลงมาแรงด้วย ทำเอาแม่แพรวบอสแพรวนะคะ หรือว่า น้องเพลงพิมพ์ลดาเองเนี่ยคือปลื้มปิติกับเพลงนี้เป็นอย่างมาก เพราะทั้งสองคนคือตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานเพลงนี้ออกมาให้ดีที่สุด และน้องเพลงเองก็ซุ่มซ้อมฝึกฝน เพื่อที่จะขับร้องเพลงนี้ให้ออกมาดีที่สุด และตอนนี้อย่างที่ว่าเลยเพลงนี้ให้การคือ เอฟ ซี แฟนคลับให้การตอบรับเพลงนี้เป็นอย่างดี และทำให้เพลงนี้อย่างที่ว่าเลยพุ่งไปที่ ห้าแสน และน้องอาจจะปลื้มปิติค่ะพี่น้องคะกับเพลงนี้เป็นอย่างมาก น้องได้หลั่งน้ำตาบนเวทีนะคะ แพรวพราวแสงทอง คือด้วยความปลื้มปิติ ดีใจ ดีใจแล้วก็อบอุ่นหัวใจที่แฟนเพลงแฟนหมอลำไม่ทิ้งน้อง ทำให้เพลงนี้เป็นกระแส ทำให้เพลงนี้มียอดวิวขึ้นมาขนาดนี้ และน้องร้องไปน้ำตาคลอไป มีเพลงประจำตัว มีเพลงที่เป็นของตัวเอง ร้องแล้วมีความสุข ร้องแล้วสบายใจ อย่างที่ว่านะคะ พอมีเพลงเป็นของตัวเอง เพลงประจำตัวเอง ร้องแล้วสบายใจ คือความสุขความปลื้มปิติมันก็เลยหลั่งเป็นน้ำตาออกมา และแม่แพรวเองก็อวยพรน้องเพลงพิมพ์ลดาอะเดี๋ยวเรามาชมคลิปกันค่ะว่าน้องเพลงนะคะร้องไห้หลั่งน้ำตาแล้วแม่แพรวเข้าไปปลอบยังไงบ้าง
การเลี้ยวเวียกเลี้ยวงาน
เออสัมภาษณ์ดูคือไห้วะค่ะ
การเลี้ยวเวียกเลี้ยวงานขอบคุณพี่น้อง
มันได้ไห้เดะ
นะครับทุกกำลังใจทุกดวงที่น้องมอบให้และผู้
บอกความรู้สึกหน่อย
อุ๊ย
กำลังใจกับทีมงานแนวเล่าแสงทองของน้องต้นแดงกันครับ
มันเป็นความรู้สึกแบบ คือมันซึ้งแหม
จากเวทีลิเกสู่เวทีหมอลำในค่ำคืนวันนี้นะฮะ
มันดีใจแหม
ดีใจแบบไหน
เสียงปรบมือดังต้อนรับคุณซันวงศธร
กูเติมว่ามันไปยังมันก็เสียน้ำตารวยๆมา มาสัมภาษณ์ดูคือไห้
ให้บอกก็ให้บอก
โอ้โหก็เป็นสั้นน่ะไอ้กะสิให้หรือต้องให้รู้มาแล้วสิบ่ให้ ให้เสยเอา เพื่อถ้าคืออันเขาอันนี้มันบ่ เพราะอันต้องคือตามันเป็นเพลงแบบ มันเป็นเพลงเป็นเพลงใหม่แล้วก็เริ่มเริ่มต้นใหม่มันบ่ แล้วก็เรียกให้
แต่ห้าแสนแล้วทุกคน ทุกคนขาดันให้ถึงล้านเร็วๆนะคะ อ้อยหางานแห่เทียน ดีใจจนไห้ เนาะมันเป็นอะไรที่แบบปลื้มใจเหมือน เหมือนเราได้ชีวิตใหม่เราได้เพลงใหม่ ที่เราทำแล้วเราสบายใจเราร้องแล้วเรา เราเห็นถึงความสบายใจนะคะซึ่งเพลงนี้ก็ไม่ได้มีข้อผูกมัดอะไรใดๆ เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังทำงานกันแบบ อ่าชิวๆสบายๆอยู่นะคะแต่ว่าอะไรยังไงโปรเจกต์ต่อไปทุกคนก็รอติดตามด้วยนะคะ สู้ลูก เก่งแล้วเก่งแล้ว
เทียน ฝากพี่น้องให้การสนับสนุนลำในกันแล้วกันครับศิลปินสาวน้อยจากเมืองยโสธรครับ ทางอำเภอไซมูล ซิงเกิลใหม่ล่าสุดฝากพี่ฝากน้องให้การสนับสนุนลำแนกันแล้วกันครับ
แสงจันทร์นวลใจน้องพร่ำครวญเฝ้าคะนึงหา ที่เคยเคยให้สัญญา แล้วกลับมาหาน้อง แห่เทียนปีนี้อายคนดีคือบ่เห็นมาผ่านเดือนผ่านปีแล้วเด้ออายจ้าเฝ้ากลับขึ้นมา หา น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติ น้องเพลงเองก็ปลื้มปิติ ขอบคุณแฟนคลับที่ไม่ทิ้งกัน แม่แพรวเองก็ภูมิใจในเด็กคนนี้นะคะ น้องเองก็ได้ออกมาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี แฟนคลับบอกว่าวันนี้อาจจะร้องไห้ วันนี้อาจจะร้องออกมาเสียงไม่เต็มที่ เพราะด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือของหนู ขออภัยด้วยนะคะ ความซาบซึ้งน้ำตาจะไหลอยู่ตลอดเวลาค่ะ ขอให้น้องเพลงดังตลอดไปไม่ว่าน้องเพลงร้องเพลงไหนขอให้ได้ร้อยล้านวิวนะคะ จะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ ดีใจกับคนเก่งเริ่มต้นใหม่แบบปังๆนะ เพลงนี้มีมงมนต์ขลัง ปังๆจ้า วันไปถ่าย เอ็ม วี ก็นั่งร้องไห้จุดธูปขอพรก่อนขึ้นเวทีเด้ออีหลา น้ำตาไหลนำลูกสาวเลยจ้า ดีใจกับน้องเพลงค่ะ ต่อไปนี้ให้มีแต่ความปังค่ะ ดีใจกับน้องเพลงนะคะ ตั้งใจพัฒนาตัวเอง เป็นเพลงของหนูแล้วนะ สู้ๆ น้องเพลง น้องเพลงพิมพ์มีพรสวรรค์และพรแสวงครบเลย รับรองอนาคตรุ่งแน่นอนครับ หนูร้องเพลงนี้ทำแม่น้ำตาไหลออกมาเหมือนกัน ปลื้มกับหนูสู้ๆค่ะ ทุกคนค่ะ คืออย่างที่ว่าเนาะ ทำไมน้องถึงได้หลั่งน้ำตาออกมา เพราะเราเข้าใจเลยว่าน้องเองก็คงจะปลื้มปิติ ปลื้มจิตปลื้มใจกับผลงานของตัวเองที่แฟนคลับไม่ทอดทิ้งให้การตอบรับเป็นอย่างดี และมีเพลงที่ตัวเองร้องด้วยความภาคภูมิใจ และอย่างที่ว่าเลยค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับก็ปลื้มปิติไปกับน้อง ดีใจไปกับน้องเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลาย พร้อมกับอวยพรให้กับน้องเพลง ขอให้เพลงของน้องเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงนี้เพลงไหนเพลงใหม่เพลงเก่า ก็ขอให้เพลงนั้นปังๆนะคะ พี่น้องคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเพลงพิมพ์ลดาด้วยเนาะ ขอให้น้องตั้งใจทำงานแบบนี้ต่อไป เราเชื่อว่าเด็กคนนี้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราเห็น คือเราเห็นตั้งแต่เริ่มแรกเนาะน้องอาจจะไม่ได้เป็นคนเก่งที่สุดคนดีที่สุดแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ น้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา และวันนี้เพลงฮอยฮักวันแห่เทียนก็เป็นที่ประจักษ์สายตาเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจน้องเพลงนะคะบอสแพรวแพรวพราวแสงทองด้วย ขอให้ทุกงานนะคะมีคนมาชมเยอะๆ เรามั่นใจว่า เอฟ ซี แฟนคลับให้การตอบรับทั้งคู่เป็นอย่างดี และก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะสำหรับวันนี้ เราก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ